ช่วงนี้นะครับ ถ้าผมพูดถึงเรื่องของเว็บไซต์หลายคนจะนึกถึง เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ website builder ที่ซับซ้อนต้องจ่ายตังค์นู่นนี่นั่น แต่วันเนี้ยผมอยากมาสไตล์มินิมอลหน่อยครับ ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ใช้งานได้ฟรี และเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงมากครับ กับ Google Sites ครับ Google Sites นะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์บนเบราว์เซอร์นะครับที่คุณจะมาสร้างเว็บไซต์ได้หรือว่าสร้างไซต์นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ของคุณ ซึ่งทุกคนใช้งานณตอนนี้ได้เลย แค่มี Google Account หรือว่า Gmail คุณก็ใช้งานได้นะครับ ก็หลังจากเราไปที่ sites dot google dot com เราล็อกอินด้วย Gmail ของเรา คุณก็เริ่มสร้างเว็บไซต์ของคุณได้เลย ใน Google Sites นะครับเขาก็จะมีเทมเพลตให้เราอยู่แล้วนะครับ คือทำได้หลายอย่างเลยนะครับ เขามีเทมเพลตให้เยอะมากเลยนะ คุณทำได้แน่นอนครับ ไป blank site อ่านี่ครับทุกคน ผมเปิด blank นะครับ คือไม่รู้สึกว่าเจ้า sites dot google dot com เนี่ยยุ่งยากเลยนะครับ และวันนี้ผมก็จะสร้างเว็บไซต์ให้กับร้านอาหารผมสนิทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วยอะไร basic ก่อน ถ้าคุณไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ชื่อของร้านนะครับ คุณก็พิมพ์ได้เลยนะครับว่า T K N หรือว่า justify ได้เลย ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนสไตล์ของ text ได้นะครับ เป็น normal text เป็น title เป็น subheading หรือว่าเป็นตัวอักษรเล็กใหญ่รับ up to you แต่เนี่ยเป็น title ของเว็บไซต์ผมก็ต้องใหญ่นิดนึงนะครับ อ่ะ เปลี่ยนฟอนต์ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็คือการที่เราจะเปลี่ยนฟอนต์ของเรา up to you คือถ้าคุณอยากใช้ฟอนต์ไหนคุณก็เลือกได้เลย หรือถ้าคุณมีฟอนต์ที่คุณชอบอยู่แล้ว คุณก็ไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์อื่น แล้วก็อัปโหลดเข้า Google Sites ได้เลย อ่ะ ปรับ font size ตรงนี้ได้ให้เป็นตัวอักษร bold หรือหนานะครับ เป็น italics ให้มันเอน มี underline up to you emoji เป็น insert link ก็คือการที่แบบว่าถ้าลูกค้าของเราหรือ user ของเรากด text เนี่ยเขาจะพาเราไปที่ YouTube Facebook แล้วแต่คุณเลยนะครับ ใส่ emoji ได้ด้วย มีเรื่องของการ align พื้นฐานครับก็เหมือน Word document แหละครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะมานั่งแปะทุกอย่างเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ คุณต้องเข้าใจว่าหน้าตาของการสร้างเว็บไซต์กับหน้าตาของการทำ Photoshop หรือ Artwork อะจะไม่เหมือนกัน อ่ะ สมมติว่าผมจะอัปโหลดโลโก้ของผมตรงนี้นะ เข้าไปปุ๊บคำว่าสิทธิ์ตรงนี้ อ่ะ คือมันจะมีเรื่องของ size ที่เราปรับไม่ได้ เพราะว่าเป็น requirement หรือสิ่งที่ต้องสิ่งที่จำเป็นเนี่ยของเว็บไซต์ เพราะว่า you know คนละโค้ดครับ คนละ background กันครับ เลยผมรู้สึกว่าเอออันนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็เราอาจต้องต้องมาปรับ artwork ทีหลัง ซึ่งเดี๋ยวตอนเนี้ยผมก็มีวิธีการแกล้งผมนะ อันนี้คือไม่เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบ work around มีอะไรผมก็ทำได้แน่นอนครับ อ่ะ ผมขอเป็นแค่ banner ละกันนะครับ ผมลบตัวนี้ออกไป ปั๊บ มาด้านขวานะครับ ผมดูตรง Tools หรือว่าเครื่องมือของ Website Builder ของ Google Sites ไปที่ Image ได้ อัปโหลด แล้วก็จะนำรูปภาพของผมนะครับสนิทเข้าไปตรงนี้ แล้วก็แปะตรงกลางนี้ อ่า ทุกคนเห็นไหมครับ คือมันจะมีเรื่องของ negative space หรือพื้นที่ที่ผมแปะไม่ได้ เพราะว่าการสร้างเว็บไซต์เขาห้ามกันนะไม่ใช่ทุกจอที่จะมีไซส์ขนาดเดียวกัน ทุกอย่างต้องอยู่ในยูนิฟอร์ม หรือผมก็จะแปะโลโก้ผมไว้เนี่ยไว้ตรงกลางเลยชึบ และ <laughs> อันนี้อันนี้คือ tips and tricks ของผมนะครับ คือผมอยากให้ background ผมเป็นสีเดียวกับโลโก้ผมนะครับ เพราะว่าโลโก้ผมไม่ใช่เป็นตัวใหญ่ หรือผมจะใช้ตัว water drop tool นะครับ หรือตัวที่จิ้มสีของผมอะหรือผมจะใช้ตัว water drop tool นะครับ หรือตัวที่จิ้มสีของผมอะผมจะไปหารูปภาพที่ใหญ่พอนะครับ แล้วก็แปะเป็น background ของโลโก้ผม อัปโหลด image ปุ๊บ อันนี้เข้าไปชึบนี่คือโค้ดของผม ผม enter เข้าไปนะครับ หา image ที่ผมชอบ เปลี่ยน cover ผมอัปโหลดไปตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้ผมจะอัปโหลด header ของผมนะครับ ก็จะเป็นสีอ่า Pearl Bush เข้าไปปุ๊บ และเขาก็จะเป็นสีเดียวกับโลโก้ เพราะว่า header กับโลโก้ก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ คือที่จริงแล้วก็มีวิธีอื่นก็คือการที่ผมทำให้รูปภาพของผมอ่ะเป็นไซส์เดียวกับ header แต่ณตอนนี้กับสิ่งที่ผมมีผมก็แก้ปัญหาแบบนี้นะครับ โอเค ทาง Google Sites เขาก็ช่วยเรานะครับ เขามีอะไรที่เรียกว่า content blocks ตอนเราเลื่อนเว็บไซต์นะครับ เขาจะแยกเป็นบล็อกนะครับ อย่างเช่นบล็อกแรกก็จะเป็น header อันที่สองก็อาจจะเป็นวิดีโอ อันที่สามก็จะเป็น text ก็ได้หรือรูปภาพนะ up to you อย่างเช่น ถ้าผมอยากมาโชว์รูปภาพเค้กของร้านผมนะครับ ผมก็จะเลือก content block ที่มีรูปภาพและ text อยู่ในนั้น เลือกได้เลย ปุ๊บ อ่ะ หลังจากคนเข้ามาปุ๊บ เจอคำว่าสนิทนะครับ เลื่อนลงมาบนเว็บไซต์นะครับ ก็จะเห็น content block อันที่สอง ซึ่งก็จะเป็นรูปภาพเค้กแล้วก็คำอธิบาย มีหลายแบบครับ แต่ตอนนี้ผมขอเป็นแค่รูปภาพแล้วกัน อ่ะ อัปโหลดไปเลย เป็นเป็นเค้กอันนี้ฟึบอันนี้ด้วย แล้วก็เป็นรูปภาพอันนี้ครับ yes looks very nice สวยงามมากเลยครับ ต่อมาครับก็เป็น social links ก็คือถ้าคุณมีเว็บไซต์ แล้วก็อยากให้ทุกคนตามคุณบน ไลน์ Facebook Instagram Shopee แล้วแต่คุณเลยครับ คุณก็เลือกได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใส่โลโก้ไปนะครับ อันนี้คุณก็แปะไว้ตรงนี้ได้เลย YouTube นะครับ ถ้าคุณมีวิดีโอ YouTube คุณก็อัปโหลดได้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นคอนเทนต์บนเว็บไซต์ของคุณ ถ้าคุณกำลังเปิดเว็บไซต์ให้กับร้านอาหารคุณหรือร้านคาเฟ่คุณนะครับ คุณก็กดไปที่ Map ตึ๊บ แล้วก็คุณทำได้หลายแบบนะครับ คุณก็จะ Copy ลิงก์จาก Google Maps อยู่แล้วก็ได้ หรือว่า Search บน Google Maps ก็ได้นะครับ สนิทได้เลย สนิทปุ๊บ search ก่อน นี่เขาเจอเลย select ป้าม นี่ก็เป็น Google Maps นะครับของผม ให้ลูกค้าหาร้านผมแบบง่ายๆเลย ซึ่งตอนนี้เราก็เข้าใจพื้นฐานนะครับ ผมอาจจะดีไซน์เว็บไซต์ไม่ค่อยสวยนะตอนนี้นะ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าวิธีการสร้างเว็บไซต์นี้ง่ายมากๆนะครับ แต่แน่นอนนะครับ เว็บไซต์ของคุณนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะเปิดบนคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แต่ก็จะเปิดอยู่ในโทรศัพท์ด้วย ตรงนี้เพื่อมา preview นะครับ และเราก็จะมาเห็น preview ของเว็บไซต์เรา และถ้าทุกคนจะดูวิวแบบโทรศัพท์นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลย ชึบ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ของคุณบนโทรศัพท์นะครับ ที เค ในวันนี้นะครับบอกครับว่าทุกคนทำได้แน่นอน เพราะว่าสิ่งที่ผมมานำเสนอนะครับ คือเป็น skill พื้นฐานที่ทุกคนควรจะมีนะครับ